พี่น้องนี่กระเทียมป่าจ้ะ ของมันนี่ อันนี้ดงผักบุ้งพี่น้อง ดงผักบุ้งจ้ะ บ่ทันได้ออก ผักบุ้งก็ได้ นี่กระเทียมป่าพี่น้อง กระเทียมป่าจ้ะนี่ เห็นบ่นี่ นิดเดียวจ้า บ่หลายนี่ นิดเดียว บ่ได้พอเก็บจ้าพี่น้อง ปกติข้างในก็สิแม่นเบิดจ้ะนี่ ข้างในก็สิแม่นเบิด พู้นยาวไปฮอดพู้นจ้า เห็นบ่พี่น้อง นี่น้อยหนึ่งจ้ะนี่ กระเทียมป่านี่ เห็นบ่ พามาจอบกระเทียมป่าพี่น้อง ลมก็แฮงๆ จ้า ลมก็แฮงๆ พี่ เทียมป่าแม่นเบิดเลยจ้ะนี่ มันบ่ทันได้ใหญ่พี่น้อง บ่ทันได้ใหญ่คัก มันบ่เป็นตากินพี่น้อง ประมาณนี้จ้ะ แม่นเบิดนะหมู่นี่ ปกติสิมีหม่องนี่หม่องหนึ่งนะ บ่เห็นขึ้น มันบ่ได้ขึ้น ขึ้นล้ากว่าหมู่พี่น้อง ทางอื่นส่ำนี้เพิ่นก็เก็บกินเนาะพี่น้องเนาะนี่ มันน้อยๆ เองแหม บ่พอสิเก็บกินจ้า บ่พอสิเก็บ มันน้อยจ้าพี่น้อง พี่น้องนี่หอมป่าจ้าพี่น้อง ลมแฮงแฮงพี่น้องเอ้ย ลมแฮงคักแฮงว่าจ้า เก็บหอมป่าพี่น้องเอ้ย กระเทียมป่าบ่ได้พอจ้าพี่น้อง ดึงแล้วค่อยสิบ่ค่อยได้จังซี่ล่ะพี่น้อง หอมป่า หอมป่าจ้า จ้าพี่น้อง มาต่อ มาเก็บหอมป่าต่อพี่น้อง เก็บหอมป่าต่อจ้าพี่ เห็นบ่ กำลังออกพี่น้อง เต็มเลยจ้า เอาน้อยๆ ส่ำนี้ประมาณนี้พี่น้อง เป็นหยังวะติ มันบ่เหนียวจ้าพี่น้อง ถ้าเอาแก่ๆ มันเหนียว นี่เห็นบ่ ฉันก็สิได้แต่ตอมันนี่แหละพี่น้อง ให้มันเกิดอีก บ่เอาเบิดเนาะ แม่นเบิด พุ้นทางกีฬาไป กีฬากินหญ้า เดี๋ยวสิถิ่มมีดพี่น้อง พุ้นกำลังเกิดพี่น้อง โอ้ย หอมหุยๆ พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวเด้อพี่น้อง จ้า เก็บหอมป่ากันจ้าพี่น้อง ป่าตรงนี้อัน มาออกซุปีจ้าพี่น้อง เห็นบ่ อันนี้ได้หัวอยู่จ้านี่ เอาแค่นี้จ้า อันที่ได้หัวมันน่ะเนาะพี่น้องเนาะ จ้า อันที่ได้หัวมัน ว่าโอ้ย พลอยพี่น้อง มันพลอย หัวเขาปองจ้า กีฬากิน กีฬากินหญ้าเหรอ หืม หืม ขาดไว้พี่น้อง ไปคั้นได้ส้มอัน ใส่ผักอัน ลมพี่น้องเอ้ย ลม นี่แม่นจ้ะพี่น้อง หอมป่า ไปคั้นใส่อัน ได้ส่ำนี้ล่ะพี่น้อง เดี๋ยวสิไปคัดเอาอยู่บ้านเฮาจ้ะ ปีที่แล้วไปเฮ็ดเมนูทอดไข่พี่น้อง ปีนี้สิพาไปคั้นส้ม ใส่ผักอัน กาดขาว ใส่ผักกะหล่ำเฮาจ้ะ เต็มเลยจ้ะ กำลังป่งพี่น้อง พุ้นข้างบนแม่นเบิดคือกันจ้ะ หลายๆ ก็จักสิเอาหม่องใดพี่น้องบัดนี้ บ่ได้หัวมันนำดอกพี่น้อง หัวมันก็ไว้เกิดใหม่เนาะ ไปคัดเอาอยู่บ้านเฮา ถ้าลมแรงก็ขอโทษเด้อพี่น้องเด้อ นี่แม่นเบิดจ้ะ อยู่ตีนเขาพี่น้อง แล้วมันก็สิเป็นอัน จ้ะ กีฬามาเหยียบข่อยบ่นึง เหยียบหัวข่อย มันเอาไม้มาให้ข่อยเคลียร์มัน มันกินหอมเว้ย มันกินหอมเว้ย พุ้น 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 น้อง ไปจักหน่อย เดี๋ยวไปขึ้นไปเอาทางบนอีกพร้อมพี่น้อง จ้า นี่ก็แม่นพี่น้อง อยู่ป่าหนามจักหน่อยจ้านี่ ป่าหนามจักหน่อย คงจะไม่ได้หมดเลยพี่น้องนี่ ก็แม่นพี่น้อง ลมแรงขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ คงจะเอาไม่ได้หมดพี่น้อง ลมมันแฮงคักจ้ะ ฉันจะปิดเสียงลมให้พร้อม พี่น้อง ลมแฮงคักจ้ะ ลมแรงมากเลย จ้าพี่น้อง หอมป่าที่เก็บมาจ้าพี่น้อง กระเทียมมันบ่ทันได้ ใบกระเทียมป่ามันบ่ทันได้พอเป็นตากินจ้าพี่น้อง ฉันก็เลยบ่เอามา ให้มันใหญ่จักหน่อยก่อน มันเป็นจั่งนั้นเนาะ แม่นบ่จ้าพี่น้อง ก็เลยเอาต้นหอมมาจ้าพี่น้อง เก็บต้นหอมมา ต้นหอมถ้าแก่ก็ดีกะ คันหูดังพี่น้อง ต้นหอมถ้าแก่กว่านี้ก็ไอ้บ่นั่นนะพี่น้อง มันเหนียวจ้ะ ต้องเอาประมาณนี้พี่น้อง ขอล้างทำความสะอาดก่อนเด้อพี่น้องเด้อ แล้วสิคั้นส้มใส่ไอ้หยังก็ไอ้ผักกะหล่ำปีไว้กินจ้าพี่น้อง ไว้กินกับป่นเนาะ ป่นซุปเห็ดเฟียงจ้า อยากกินซุปเห็ดเฟียงกับส้มผักอันแหม จ้าพี่น้อง ขอทำความสะอาดจักหน่อยก่อนเด้อจ้าเด้อ พี่น้องเบิ่งจ้า หลอมเรียบร้อยแล้ว ได้พอดีเลยพี่น้อง เก็บมาหลายก็กินบ่เบิดผู้เดียวพี่น้อง จ้า หลอมจั่งสิแช่น้ำไว้จักหน่อยก่อนพี่น้อง จั่งสิคั้นจ้า เดี๋ยวไปซื้อของก่อน ซื้อของอยู่ห้างก่อน จั่งสิมาคั้นให้พี่น้องเบิ่งจ้า ก็สิค่ำมืดพอดีพี่น้องเอ้ย ซื้อของไว้กินอาทิตย์นี้จ้า ไปเก็บมาแล้วก็มาคั้นพอดีเลยพี่น้อง เห็นบ่นี่ ฉันคิดว่าสิหั่นจักหน่อยอยู่จ้า มันสิยาว มันสิยาวโพดนี่พี่น้อง เห็นบ่ ปลายหอมมันจ้า ปลายหัวมันประมาณส่ำนี้พี่น้อง แต่ขอบอกว่าหอมพี่น้อง คุ้งครัวนี่จ้ะ หอมคักหอมแน่ หอมก็ยังว่าพี่น้อง หอมป่าจ้ะ <laughs> ข้อยเว้าเล่นเด้อพี่น้องเด้อ หอมป่า อีกพุ่มหนึ่งมันเป็นตอไม้น้อยๆ ต้นไม้น้อยๆ กำลังเกิดขึ้นนะพี่น้อง ข้อยหม่นไป กีฬาก็หม่นนำจ้ะ ข้อยเลยบ่เอา ลมมันแฮงพร้อม เก็บไว้ส่ำนั้นล่ะ เดี๋ยวให้มันแตก ใบไม้แตกหน่อจักหน่อยก่อน จั่งสิเข้าไปจอบเบิ่งอีกจ้ะ ผักเสี้ยนป่าก็ทันได้เกิดพี่น้อง ประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะ ข้อยมาหลอมอยู่ตั้งนานนั่นนี่พี่น้อง มันน้อยเนาะ มันน้อยแหม ดู หลอมอยู่ตั้งนานจ้ะ ประมาณ 20 นาทีได้จ้ะ นี่เห็นบ่ ยังออกบ่เบิดเลยนี่ ซุมมันแก่จ้ะ ลักษณะต้นน้อยๆ ลำต้นน้อยๆ พี่น้อง นี่จ้าพี่น้อง แช่น้ำไว้จักหน่อยก่อนเนาะพี่น้องเนาะ จ้าพี่น้อง ฉันได้คั้นเรียบร้อยพี่น้อง ฉันไปซื้อของมาคั้นเลยจ้า คั้นใส่ผักกะหล่ำเลยพี่น้อง ส่วนผสมคือเกลือจ้า ข้าวเหนียว ข้าวเจ้าก็ได้ ข้าวสุกจ้าพี่น้อง แล้วก็ฉันเคยเฮ็ดเนาะ ที่ฉันเคยเฮ็ดอยู่เมืองนอกพี่น้อง น้ำข้าวม่าพร้อมจ้าพี่น้อง ฉันยังบ่มีน้ำข้าวม่าจ้า ฉันเอาน้ำส้ม อันน้ำส้มของคนเยอรมันจ้า แอซิกใส่นำพี่น้อง เนี่ยส้มพอดีเลยพี่น้อง แต่ว่าบ่ทันได้กินจ้า เอาถิ่มไว้จัก 2 คืนก่อน เอาถิ่มไว้จัก 2 คืนพี่น้อง แซ่บมาด่วนๆเลยจ้า ฝนตกพี่น้องเอ้ย ฝนตกจ้า ฉันเลยมาห้องพี่ นี่จ้า คั้นแซ่บๆพี่น้อง กินกับส้มกับป่นเนาะพี่น้องเนาะ กินกับป่นจ้า บัดนี้กินกับป่นแล้วก็ซุปเห็ดเฟียง ข้อยอยากกินซุปเห็ดเฟียงบ้านเฮาแหมพี่น้อง ซุปเห็ดเฟียงใส่ปลาทูเนาะ มือข้อยล้างสะอาดแล้วเด้อพี่น้องเด้อ มือข้อยล้างสะอาดเรียบร้อยแล้วจ้า พุ้นน่ะ ส้มผักบัวข้อยพี่น้อง ส้มผักบัวใส่อันกะหล่ำปีจ้าพี่น้อง ถิ่มไว้จัก 2 คืนพี่น้อง ฉันมักเฮ็ดอันใส่น้ำส้มของคนเยอรมันน่ะจ้าพี่น้อง มันเปรี้ยวๆหวานๆดีจ้า นี่ละ รอมากินกันเนาะพี่น้องเนาะ รอมานั่งกินพุ้นละจ้า ฉันสิกินให้เบิ่ง ฉันสิเฮ็ดซุปอันนั้นสู่พี่น้องกินพร้อม ซุปเห็ดเฟียงจ้า สิมานั่งสู่พี่น้องเบิ่งเนาะ กินสู่พี่น้องเบิ่งจ้านี่ ส่ำนี้ก็แซ่บแล้วพี่น้อง หอมกรุบจ้า หอมกรุบหัวเฮียน หัวหอม จ้าพี่น้อง มันจะแซ่บบ่จ้าเด้อ มาไปกินกับป่นเด้อพี่น้องเอ้ย เฮ็ดง่ายๆจ้า เฮ็ดพอดีกินพี่น้อง เฮ็ดหลายๆ เฮ็ดถิ่มพี่น้อง เพราะว่ากินผู้เดียวเนาะ จักสิเฮ็ดถิ่มเฮ็ดหยังล่ะ แม่นบ่ล่ะจ้า เฮาเฮ็ดพอเอาเจาะ เฮากินเฮานี่ล่ะ แม่นบ่พี่น้อง จ้า รอน้ำเข้ามาจักหน่อยจ้าพี่น้อง บัดนี้ ถิ่มไว้คืนหนึ่งหรือ 2 คืนก็ส้มพอดี เพราะว่ามันมีน้ำส้มพี่น้อง ฉันใส่น้ำตาลกับอันนั้นไปหน่อยหนึ่ง แล้วก็ไอ้น้ำส้มของคนเยอรมันน่ะจ้ะ ฉันดองผักเสี้ยนคือกันพี่น้อง ฉันใส่น้ำส้ม สูตรใครก็สูตรใครเนาะพี่น้องเนาะ แม่นบ่จ้า โอเคเนาะจ้าเนาะ มักคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์ให้ยายหวีนำแหน่เด้อจ้า ยายหวีพาเลาะ LIFESTYLE พี่น้อง จ้า แซ่บพี่น้อง มันมีมือปิดกล้องบัดนี้พี่น้องเอ้ย มือหนึ่งถือกล้อง มือหนึ่ง <laughs> จ้าพี่น้อง ฉันใส่น้ำเข้ามาไว้เรียบร้อยจ้ะพี่น้อง หาภาชนะปิดฝาไว้ให้เรียบร้อยจ้ะพี่น้อง สุกแล้วสิพาพี่น้องมากินกับป่นกับแจ่วจ้า เสร็จแล้วพร้อมเป็นแล้วเนาะ แซ่บนะพี่น้อง แซ่บจ้า ผักมันหวานเนาะพี่น้องเนาะ ผักธรรมชาติมันหวานจ้า ได้ผลจ้าพี่น้อง ได้ผลเกินคาดพี่น้อง จ้ามาเด้อกินส้มผักนำมันยายหวีจ้า จ้าพี่น้อง มักคลิปนี้กดไลค์กดแชร์ยายหวีนำเด้อพี่น้องขอบคุณที่เขามารับชมรับฟังจ้า ปิดไว้พี่น้องเฮ็ดพอกินจ้าบ่เฮ็ดหลายพี่น้อง เนาะก็ปิดไว้มันมืดพี่น้องค่ำแล้วจ้าโซสิแล้วเวียกเนาะ อันนั้นอันนี้ จ้า ประมาณนี้จ้า